สิบห้า อาหารธรรมชาติเพิ่มโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ระบบการขับถ่ายของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเกิดเรากินอาหารที่ไม่ดีนะคะ มีไขมันเยอะ มีน้ำตาลเยอะนะคะ ก็จะทำให้จุลินทรีย์ตัวดี หรือว่าโปรไบโอติกของเราที่เป็นตัวดีนะคะ ตายไปค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ ก็จะทำให้ระบบการขับถ่ายแล้วก็ระบบต่างๆในร่างกายของเรานะคะ แปรปรวนปัญหาอื่นๆตามมาเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาลดความอ้วนไม่ลงสักทีนะคะ เกิดปัญหาสิวอักเสบนะคะ หรือปัญหาภูมิแพ้ผิวหนังต่างๆเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารู้จัก สิบห้า อาหารธรรมชาตินะคะ ที่คุณสามารถกินได้เองนะคะ โดยไม่ต้องพึ่งพาอาหารเสริมเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักๆในวันนี้นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe นะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ forty young fit นะคะ สี่สิบ ก็ฟิตได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะรู้จักนะคะ โปรไบโอติกให้มากขึ้นนะคะ ก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ สามารถไปคลิกได้เลย แล้วสำหรับใครที่พร้อมแล้วในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าเรากินอาหารไม่ค่อยดีนะคะ ไขมันเยอะนะคะ น้ำตาลเยอะก็จะทำให้จุลินทรีย์ตัวดี หรือว่าโปรไบโอติกส์ของเราเนี่ยตายไป ซึ่งตรงนี้ส่งปัญหาต่างๆตามมามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของการลดความอ้วนไม่ลงสักทีนะคะ ปัญหาผิวพรรณ เกิดภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ เกิดสิวอักเสบนะคะ สิบห้า อาหารธรรมชาตินะคะ ที่มีโปรไบโอติกสูงนะคะ นอกจากผักผลไม้แล้วนะคะ ยังมีอาหารอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ กิมจิค่ะ เป็นอาหารประจำชาติของฝั่งเกาหลีนะคะ อันยอง เป็นอาหารที่มีโปรไบโอติกสูงนะคะ แล้วก็มีวิตามินเยอะค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิมจิก็ยังช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารนะคะ ช่วยแก้ปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการขับถ่ายด้วยค่ะ ข้อสองค่ะ โคนิจิวะ กลับมาที่ฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ก็จะมีถั่วหมักนะคะ หรือถั่วเน่านะคะ หรือหลายคนรู้จักนะคะ ในชื่อของนัตโตะนั่นเองค่ะ นัตโตะนะคะ มีโปรไบโอติกซึ่งเป็นแบคทีเรียชนิดดีนะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ ท้องผูกนะคะ แล้วก็เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือว่า Apple Cider Vinegar ค่ะ สายลดน้ำหนักหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่านอกจากจะช่วยในเรื่องของการลดความอ้วนแล้วนะคะ ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คอมบูชาค่ะ คอมบูชาก็คือชาที่หมักด้วยยีสต์นะคะ หรือว่าจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีโปรไบโอติกสูงมากนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่จะไปช่วยกำจัดแบคทีเรียตัวไม่ดีออกไปจากร่างกายเลยค่ะ ตัวที่ห้าแล้วค่ะทุกคนหากันได้ง่ายๆมากเลยนะคะ โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตนะคะ ซื้อหากันได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีแบคทีเรียชนิดดีนะคะ หรือมีตัวจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ แต่ว่าครูแอนแนะนำนะคะสำหรับคนที่กินโยเกิร์ตบ่อยๆนะคะให้ดูแลเรื่องการกินน้ำตาลนะคะแนะนำให้กินแบบไม่ผสมน้ำตาลเลยนะคะหรือหวานน้อยหรือแบบ original เลยนะคะหรือว่าสำหรับคนที่เป็นวีแกนนะคะก็แนะนำเป็น soy เกิร์ตนะคะที่ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะอัลมอนด์หรือว่าธัญพืชต่างๆก็ได้ค่ะข้อที่หกค่ะเทมเป้ค่ะซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวอินโดนีเซียนะคะนั่นก็คือการเอาถั่วต้มนะคะเอาไปหมักกับหัวเชื้อเทมเป้นะคะว่าง่ายๆเลยนะคะนั่นก็คือการเอาถั่วไปหมักกับเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะที่นอกจากจะให้โปรไบโอติกสูงแล้วนะคะยังเป็นแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมนะคะอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง นะคะช่วยป้องกันโรคโลหิตจางนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ fiber สูงมากๆเลยค่ะข้อที่เจ็ดแล้วค่ะกลับมาที่ภูมิปัญญาพื้นบ้านของเรานะคะสมุนไพรนั่นก็คือกระเทียมนั่นเองค่ะกระเทียมนะคะมีเส้นใยชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอินูลินค่ะซึ่งจะไปช่วยเพิ่มปริมาณของแบคทีเรียในลำไส้ให้มีปริมาณมากขึ้นค่ะเรียกง่ายๆก็คือการเพิ่มปริมาณของแบคทีเรียชนิดดีแล้วก็ไปยับยั้งนะคะการเติบโตของแบคทีเรียชนิดไม่ดีค่ะนอกจากนี้นะคะงานวิจัยพบว่าเอนไซม์ในกระเทียมนะคะจะไปช่วยเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดีนะคะแล้วก็มีสารที่ช่วยยับยั้งการก่อมะเร็งด้วยค่ะข้อแปดค่ะยังไม่ move on กับสมุนไพรก็คือหัวหอมใหญ่นั่นเองค่ะหัวหอมใหญ่นะคะนอกจากมีพรีไบโอติกนะคะซึ่งเป็นประโยชน์ของโพรไบโอติกแล้วนะคะยังมีวิตามินแร่ธาตุนะคะที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันอีกเพียบเลยค่ะหัวหอมใหญ่มีคุณสมบัติในการช่วยต้านมะเร็งแล้วก็ช่วยลดความหิวด้วยค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนค่ะเมนูต่อมาค่ะหน่อไม้ฝรั่งค่ะมีกากใยสูงแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาระบบขับถ่ายค่ะเมนูที่สิบแล้วค่ะทุกคนกล้วยค่ะโดยเฉพาะกล้วยดิบค่ะกล้วยดิบช่วยเลี้ยงแบคทีเรียแล้วก็เซลล์ลำไส้ใหญ่ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะกินง่ายๆนะคะก็จะมีผงกล้วยดิบนะคะที่ช่วยรักษานะคะสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนหรือเป็นโรคกระเพาะได้ด้วยค่ะเมนูต่อมาค่ะมะเขือเทศค่ะนอกจากมีโปรไบโอติกสูงแล้วนะคะก็ยังมีไลโคปีนนะคะที่เป็นสารนะคะที่ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งทางเพศนะคะอย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายนะคะแล้วก็มะเร็งพวกมะเร็งรังไข่ในผู้หญิงค่ะ
เมนูต่อมาค่ะแอปเปิลนะคะมีเพคตินซึ่งเป็นเส้นใยผลไม้ธรรมชาตินะคะที่พบมากในเปลือกของแอปเปิลนะคะแล้วก็มีการศึกษาพบว่าเพคตินนะคะช่วยให้แบคทีเรียที่ดีในลำไส้เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ข้อที่สิบสามแล้วค่ะผักดองค่ะไม่ว่าจะชาติไหนนะคะผักกาดดองของไทยเราเองนะคะหรือผักกาดดองของจีนนะคะหรือแตงกวาดองของฝรั่งก็ได้ค่ะเมนูผักกาดดองมีมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงจืดผักกาดดองผักกาดดองผัดไข่นะคะหรือว่ากินกับข้าวต้มนะคะซึ่งตรงนี้นะคะช่วยแก้ปัญหาระบบขับถ่ายได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยแก้ปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารด้วยค่ะสองเมนูสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเต้าเจี้ยวค่ะจะเป็นเต้าเจี้ยวไทยหรือจะเป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะคะที่เอามาทำมิโซะ
หรือว่ามิโซะซุปก็ได้เลยค่ะ นอกจากมีโปรไบโอติกสูงแล้วนะคะ พวกเต้าเจี้ยวต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ยังมีโปรตีนสูงนะคะ แคลเซียมธาตุเหล็ก แล้วก็แมกนีเซียมค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันค่ะ ช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานค่ะ เมนูสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เห็ดนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนะคะ เปี่ยมไปด้วยโปรไบโอติกที่สำคัญต่อร่างกายที่เราเรียกว่าเบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะไปช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สิบห้า อาหารธรรมชาตินะคะ ได้ช่วยเพิ่มโปรไบโอติกที่สำคัญนะคะที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ ช่วยแก้ปัญหาระบบการขับถ่ายนะคะ ช่วยลดความอ้วนได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณคุณนะคะ เปล่งปลั่งแล้วก็ที่สำคัญคือเรียบเนียนมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ ฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูแอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ